ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่17จากตอนที่แล้ว มโหสถบัณฑิต เมื่อเห็นชายสองคนเข้ามาในโรงวินิจฉัยคดี ก็รู้ได้ทันทีว่า ชายเข็นใจมิใช่คนธรรมดา แต่เป็นท้าวสักกะเทวราชนั้น แต่ก็ยังมีข้อแคลงใจว่า ในเมื่อโลกมนุษย์นี้ หาใช่สถานที่รื่นรมของเหล่าทวยเทพแต่อย่างใด ก็แล้วพระองค์เล่า จะเสด็จมาในที่นี้ทำไมกัน มโหสถใคร่ครวญถึงเหตุแล้วก็ปักใจมั่นว่า ท้าวเธอ คงมีพระประสงค์ จะทรงทดสอบปัญญาของตนเป็นแน่แท้ แต่ก็ยังไม่ได้ประกาศความจริงให้มหาชนทราบในทันทีเพราะคิดว่าการที่เราจะชี้ตัวว่า ใครเป็นเจ้าของรถนั้นไม่ยาก แต่ควรที่จะทำให้มหาชน รู้ความจริงด้วยอุบายสักอย่างหนึ่ง คิดดังนี้แล้ว มโหสถ จึงได้ชี้แจงกติกาแก่ทั้งสองฝ่ายว่า เราจะใช้ให้คนของเราเนี่ย ขับรถม้าคันนี้ไป ส่วนท่านทั้งสอง ก็จงจับท้ายรถไว้ให้มั่น หากว่าผู้ใด สามารถวิ่งตามรถไปได้ โดยที่ไม่ปล่อยมือเลย แสดงว่าผู้นั้น เป็นเจ้าของรถจริง กล่าวเช่นนี้แล้วก็ปล่อยรถ โดยให้ชายทั้งสองจับท้ายรถวิ่งตามไป ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของรถ ก็พยายามวิ่งตามรถไปจนสุดกำลังความสามารถ แต่ก็สู้แรงม้าไม่ไหว เมื่อเหนื่อยมากเข้า จึงจำใจต้องปล่อยรถนั้นไป ส่วนชายเข็นใจ กลับวิ่งจับท้ายรถนั้นได้ตลอดทาง โดยที่ไม่ได้ปล่อยมือเลย มโหสถเห็นดังนั้น จึงสั่งให้นำรถกลับมายังที่เดิม แล้วกล่าวแก่มหาชนว่า ท่านทั้งหลาย จงดูชายคนที่วิ่งตามรถไป ทั้งขาไปและขากลับ อาการเหน็ดเหนื่อยสักนิดก็ไม่ปรากฏ เหงื่อสักหยดก็ไม่มี ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ไม่มี ท่านผู้นี้นะ คือท้าวสักกะเทวราช จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อได้ยินว่า ชายเข็นใจที่ยืนอยู่เบื้องหน้า เป็นถึงท้าวสักกะเทวราช มหาชน ต่างพากันส่งเสียงดังสนั่นยิ่งกว่าเดิม อะไรนะใช่ท้าวสักกะเทวราชจริงๆหรือ เสียงมหาชนต่างร้องขึ้นด้วยความตกใจ เหมือนไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นไปได้ เพื่อจะคลายความกังขาของมหาชน มโหสถ จึงหันไปถามชายเข็นใจ ด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่า ท่านผู้เจริญ เราใคร่ขอถามท่านว่า ท่านน่ะ คือท้าวสักกะเทวราชใช่หรือไม่ แม้จะถูกมโหสถถามตรงๆเช่นนั้น แต่ชายเข็นใจ ก็มิได้มีอาการประหม่าตกใจกลัว หรือมีท่าทีปิดบังซ่อนเร้นสิ่งใด แต่กลับยืดอกขึ้น ตอบมโหสถอย่างเปิดเผย ด้วยน้ำเสียงห้าวหาญว่า ถูกต้องแล้วพ่อมโหสถ เรานี่แหละ ท้าวสักกะเทวราช จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้นมหาชน ได้ยินคำยืนยันจากชายเข็นใจโดยตรงว่า เป็นท้าวสักกะเทวราชจริง ก็พากันส่งเสียงฮือฮาดังสนั่น ทั่วโรงวินิจฉัยคดี บ้างก็แสดงอาการตื่นเต้นยินดี เพราะพ้องกับคำที่มโหสถกล่าวแต่ต้น บ้างก็ยังไม่ปักใจเชื่อในทันที แต่ก็สงวนท่าทีรอฟังอยู่ว่า มโหสถ จะถามสิ่งใดต่อไป และชายเข็นใจ จะกล่าวตอบว่าอย่างไร ฝ่ายมโหสถบัณฑิต แม้ว่าจะประจักษ์แจ้งแก่ใจเช่นนั้นแล้ว แต่เพื่อจะเปลื้องความสงสัยของมหาชนให้หมดสิ้นไป จึงได้ถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นราชาแห่งเทพ ธรรมดาโลกมนุษย์นี้ หาใช่ที่รื่นรมของเหล่าทวยเทพ ผู้เช่นกับด้วยพระองค์ เพราะธรรมดากลิ่นกายมนุษย์ ย่อมปรากฏเป็นกลิ่นเหม็นฟุ้งไปตลอดร้อยโยชน์ แต่เพราะเหตุใดเล่า วันนี้พระองค์ จึงทรงเสด็จมาถึงที่นี่ล่ะ พ่อมโหสถ ก็ท่านคิดว่าเราน่ะ มาปรากฏตัวในที่นี้ทำไมกันเล่า ท้าวสักกะเทวราช ในรูปของชายเข็นใจ กลับเป็นฝ่ายย้อนถาม ข้าแต่จอมเทพ พระองค์ทรงจำแลงมาในร่างของชายเข็นใจ เพียงเพราะปรารถนาจะได้รถม้า ซึ่งมีค่าไม่ถึงเศษเสี้ยว เมื่อเทียบกับราชรถของพระองค์ ข้อนั้นไม่สมควรแก่เหตุเลย ชรอยพระองค์เนี่ย จะเสด็จมาเพื่อข้าพระองค์เป็นแน่ ลำดับนั้น ท้าวสักกะเทวราชก็ตรัสรับรองว่า เป็นเช่นนั้นล่ะพ่อ เรามาในที่นี้ ด้วยประสงค์สิ่งอื่นก็หาไม่ แต่เพราะปรารถนาที่จะยืนยันให้มหาชน ได้ประจักษ์ ถึงปัญญานุภาพอันยอดยิ่งของเธอ จึงได้มาปรากฏกายอยู่ณเบื้องหน้านี้ พระองค์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงเทพ หม่อมฉันกราบขอบพระทัย ที่ทรงเมตตาต่อหม่อมฉันถึงเพียงนี้ มโหสถ ประนมมือทั้งสอง ถวายความนอบน้อมแด่พระองค์ พลางกล่าวขึ้นว่า แต่พระองค์ก็ทรงทราบมิใช่หรือว่า การกระทำของพระองค์น่ะ เป็นเหตุให้ชายผู้นี้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ อย่างไรเสียเพื่อความผาสุกของปวงชน ขอพระองค์อย่าได้ทรงกระทำเช่นนี้อีกเลย ท้าวสักกะเทวราช ไม่ตรัสตอบสิ่งใด เมื่อความจริงได้ปรากฏ และบัดนี้มหาชนก็ได้ทราบแล้วว่า พระองค์น่ะเป็นใคร จึงทรงกลับร่างเป็นเทพราชา ผู้สง่างามด้วยทิพอาภรณ์ มีรัศมีเฉิดฉาย ทรงเหาะทะยานขึ้นสู่เบื้องบน แล้วไปปรากฏพระองค์อยู่กลางนภากาศ ตรัสชื่นชมปัญญาบารมี ของมโหสถบัณฑิต ด้วยพระสุรเสียงก้องกังวานว่า พ่อมโหสถ เธอวินิจฉัยความได้ดี ทั้งเปี่ยมด้วยมหากรุณาเช่นนี้ สมแล้วที่ใครๆต่างเรียกว่า มหาบัณฑิต ทั่วผืนปฐพีนี้ ผู้ที่จะมีปัญญานุภาพรุ่งเรือง ยิ่งไปกว่าเธอ ไม่มีแล้ว ตรัสทิ้งท้ายเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็เสด็จกลับคืนสู่เวชยันตปราสาท ทิพยวิมานอันโอฬารของพระองค์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ภาษิตที่ว่า ความลับไม่มีในโลกนั้นเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ทั้งทางดีและทางชั่ว ย่อมอยู่ในสายตาของเทวดาเสมอ แม้คนบางคนอาจทำเป็นมองไม่เห็น เพราะความริษยาเข้ามาบังใจ แต่ความดีที่เราทำไว้ ย่อมไม่สูญเปล่า เมื่อขณะทำความดี แม้เราคิดว่าคงไม่มีใครเห็น แต่ผู้ที่ทั้งรู้ทั้งเห็นเป็นคนแรก ก็คือตัวเรานั่นเอง ความดีที่เราทำบ่อยๆ จะค่อยๆสะสมเพิ่มมากขึ้น จนพัฒนาไปเป็นอุปนิสัย เมื่อเราสั่งสมต่อไป จากอุปนิสัย ก็จะกลายเป็นบุคลิกภาพที่ดี ทำให้เป็นที่คบหาของบัณฑิตนักปราชญ์ ชีวิตของผู้นั้น ก็จะมีแต่เจริญรุ่งเรืองต่อไปไม่มีที่สุด ไม่ตกต่ำถอยหลังเลย และผู้ที่ตั้งใจสร้างความดี ดำรงตนไว้ในฐานะเป็นที่พึ่งของมหาชนนั้น ย่อมจะมีเทวดาคอยช่วยเหลือ ให้ประสบความสำเร็จ ให้มีชีวิตที่เจริญสูงขึ้นไป ตามสมควรแก่วาสนาบารมีของแต่ละบุคคล อย่างที่ท้าวสักกะเทวราช ทรงกระทำให้ปรากฏในครั้งนี้ มหาชน เมื่อได้ฟังพระดำรัสที่ท้าวสักกะ ตรัสชมเชยมโหสถจบลงแล้ว ต่างก็พากันส่งเสียงสนั่นครื้นเครง แซ่ซ้องสาธุการต่อๆกันไป ด้วยความปีติยินดี มหาอมาตย์ ซึ่งคอยเฝ้าสังเกตการอยู่ในที่นั้น ครั้นได้เห็นความอัศจรรย์ที่ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อน ก็ยิ่งบังเกิดความโสมนัสยินดี จนสุดที่จะข่มปีติไว้ได้ ปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะกลับสู่พระราชสำนัก เพื่อกราบบังคมทูลเรื่องนี้แด่พระเจ้าวิเทหราช ด้วยตนเอง แต่ครั้นนึกถึงพระดำรัสที่พระองค์ตรัสย้ำ ให้รออยู่ในที่นี้ ไปจนกว่าพระองค์จะมีรับสั่งให้กลับ เขาก็จนใจ ด้วยไม่อาจฝืนพระราชบัญชาของพระองค์ได้ จึงได้แต่ทำรายงานขึ้นทูลเกล้าถวาย ผ่านทูตคนสนิท แล้วก็เฝ้ารออยู่ในที่นั้นต่อไป ส่วนว่า พระเจ้าวิเทหราช เมื่อได้สดับเหตุการณ์อันน่าปิติประทับใจในครั้งนี้แล้ว จะทรงมีดำริอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป